สวัสดีค่ะ Aurora Tarot นะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันดีกว่านะคะ Pick a card ในหัวข้อ เขาเจอเราแล้ว เขาจะประทับใจเราไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันไพ่มีอยู่สามกองนะคะ เลือกตามสบายเลยค่ะ เลือกตามชอบเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน เลือกตามชอบเลยว่ากองไหน ว่าเขาเจอเราแล้วเขาจะประทับใจเราไหมนะคะ เอาละนะคะ ตั้งสมาธินะคะ แล้วเลือกนะคะเอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่เลือกหินสีเขียวจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนเจอทีแรกคิดว่าใช่ทันทีทันควันเลยนะคะ โชคชะตาส่งมาให้เลย แบบว่านี่แหละคู่คู่ของฉันตัวจริงเสียงจริงใช่เลยแบบนี้เลย แวบแรกที่เขาคิดคือคุณใช่ของเขาเลยแน่นอนเลย แต่เวลามันผ่านพ้นไปหลายวันหลายวันมันกลายเป็นว่าคุณกับเขาได้รู้ตัวตนที่แท้จริงกัน ซึ่งการรู้ตัวตนที่แท้จริงมันคือการสวมหน้ากากหลอกกัน มันคือการเฟค คือการแกล้งทำดีต่อกัน ซึ่งไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ความรักของคุณครั้งนี้มันก็เลยพังทลายคลื่นหนึ่งลงไปเลย โดยที่เรียกว่ามาแรกน่าจะใช่ หลังๆไปนี่ก็ทางใครทางมันแล้วกันหาเอาใหม่แล้วแต่โชคชะตากำหนดแล้วกัน กลายเป็นอย่างนี้หายเลยอะค่ะอ่าเอาก็มันดูสิ ความรักชาวหินสีเขียว เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ให้ให้ท่านเพิ่มนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ย คุณคุณกับเขาอะเจอกันแล้วจะประทับใจกันมากน้อยแค่ไหน สรุปอันนี้ก็คือไม่ประทับใจก็แล้วกันนะคะ กองแรกเนี่ยไม่ประทับใจแต่จะเปิดเพิ่มให้ แล้วเราจะเจอคนที่ประทับใจเราไหม โอเคไหมนะ เอาละค่ะ เราเปิดไพ่เพิ่มให้แล้ว ได้ไพ่เพิ่มมาสามใบ ไพ่แรก ใบแรก ความหมายคือความเชื่อ ใบที่สองคือความหมายว่าแม่ ใบที่สามความหมายว่าย้าย ก็หมายถึงว่าถามว่าเขาจะเจอเขาเจอเราแล้วเขาจะประทับใจไหม ตอบว่าเขาตอนแรกๆเขาประทับใจหลังๆมามันไม่ใช่ คุณกับเขาเป็นคนที่เห็นตัวตนที่แท้จริงกันแล้วมันไปกันไม่ได้นะคะ สรุปก็คือขอให้วัฏจักรของโลกเนี่ยเป็นตัวกำหนดแล้วกันว่าเขาจะเจอใคร เพราะว่าสิ่งที่เขาตั้งใจไว้เนี่ยก็คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยต้องมีลักษณะเป็นคนที่โอบอ้อมอารี เป็นผู้หญิงที่ใจดี เป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อว่าจะดูแลคนอื่นได้ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเป็นผู้หญิงที่สวมหน้ากากเนี่ยก็คงจะต้องแยกย้ายกันจากไปเนาะโดยที่ทุกคนก็ move on ไปหาสิ่งที่ตัวเองต้องเขาเรียกว่า move on ออกไปจากตรงนั้น แล้วก็ไปหาสิ่งที่มัน เป็นความรักที่แท้จริงที่แต่ละคนโหยหามา สรุปเขาเจอเราแล้วเขาจะประทับใจไหมเปิดไพ่ให้สามใบเขาก็ยังอยากได้คนที่อยู่ในฝันเขาอยู่ดีนะคะ คนที่เป็นเหมือนกับผู้หญิงที่มีความเป็นแม่สมบูรณ์ต้องการสุภาพสตรีที่มาเป็นแม่ของลูกโดยตรงเลยค่ะ ไม่ต้องการผู้หญิงที่คบไปแค่ชั่วข้ามคืนแล้วจากกันไปอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ คนที่มาเปิดกองนี้ต้องบอกเลยถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณต้องทำตัวให้เป็นแม่ของลูกนะคะ คุณอย่าทำตัวเป็นผู้หญิงเสเพลนะคะ ผู้หญิงเสเพลไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่มันดีเฉพาะกับผู้ชายเสเพลจะไม่ได้ค่อยได้ผู้ชายที่มันดีๆเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนปรับปรุงซะเราเป็นเสเพลเราก็ต้องไม่เป็นเสเพลได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไพ่นี่มาเล่นแค่สนุกสนุกขำๆนะคะ อย่าซีเรียส เพราะฉะนั้นไพ่กองนี้ตอบได้เลยว่า move on ต่างคนต่างไป ไปหากันเอาใหม่แล้วกัน ไอ้ที่มันพอใจซึ่งกันแล้วกัน โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นชาวกองสอง เจอเราแล้วเขาจะประทับใจเราไหมนะคะ ไพ่กองที่สองออกมาบอกว่า ความอดทน ความมีสติ การรอคอย การเขาเรียกว่าการรอบคอบอยู่กับตัวเอง จะนำพาซึ่งคู่ที่สมบูรณ์มาหาคุณโดยที่จะได้สิ่งที่มันดีๆแน่นอน แต่ว่าการเดินทางเนี้ยมันไกล มันไกล แต่มันประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยทีเดียวนะคะ ไพ่กองนี้บอกเขาเจอเราแล้วเนี่ย เขาจะประทับใจแล้วก็สร้างครอบครัวให้กับเราอย่างอบอุ่นเลย ชาวกองสองเนี่ยจะเป็นชาวกองที่อบอุ่นนะคะ เป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัว แต่กว่าจะได้เจอกันเนี่ยก็คงจะใช้เวลานิดนึงในการรอคอยและในการเขาเรียกว่าอะไรอะ ศึกษาดูใจกันว่าอะไรเป็นยังไงถึงจะได้ไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกันคือการแต่งงานกันน่ะนะคะ ก็คือเป้าหมายอันนี้ก็คือว่าเขาเจอเราแล้วเขาจะประทับใจไหมตอบได้เลยว่าเขาคิดสร้างครอบครัวกับเราเลยค่ะ ชาวกองสามนะคะ เขาเจอเราแล้วเขาจะประทับใจไหมก็ต้องบอกว่า กว่าจะได้เจอคุณเนี่ยคงสะบักสะบอมมาทั้งคู่นะตามหามาทั้งชีวิต พอเจอแล้วก็ทดสอบลองทดลองเขาเรียกว่าลองใจกันน่าดูเลยอะ แล้วพอลองใจกันแล้วก็บอกว่าเออในเมื่อผู้หญิงคนนี้ใช่ผู้ชายคนนี้โดนก็คือการได้อยู่ร่วมกันเป็นวัฏจักรเป็น the world ในในนี้ก็คือสิ่งที่นำพามาเนี่ยคือสิ่งของ โลกใบนี้ได้นำสิ่งดีๆมาให้แก่คุณ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็ตอบตอบได้เลยนะคะ ว่าเขาจะประทับใจคุณในคุณเป็นคนที่เวลายามทุกข์ยามยากก็อยู่กับเขาอดทนและสู้ฝ่าฟันไปกับเขาโดยที่ไม่ย่อท้อด้วยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาลองใจนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ลองใจคุณว่าคุณจะไปกับเขาได้ไหม สรุปเลยนะคะ คุณไปกับเขาได้ด้วยค่ะโอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ Pick a card จบแค่นี้นะคะ